สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วก็กินแซ่บแบบนุชจ้ามื้อนี้สิพามากิน ก้อยไข่มดแดงพี่น้องได้กินแบบฟลุกๆจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม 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 แซ่บ ผัก สามอย่างเนี่ยปลูกเอง ผักกระสังผักหอมลาบลาแล้วก็ ปลาตำปึง อืม อืม หิวข้าวจ้ะ ตั้งท่าสิกินตั้งแต่พูน บ่ายผลจนว่าแลงค่ะ ฝนหนตะเช้า อืม ปลาตำปึงกำลังงาม อืม อยากกินต้องปลูกกินเองจ้ะผักพวกเนี้ย หาซื้อยาก อืม ฝนตกแห้งค่ะ ม้วนรสผักปลูกเอง ปลูกเองแล้วจะสบายใจได้อะมันอาจจะขึ้นอยู่ทั่ว เนี่ยผักกระสังเนี่ย แต่ว่าปลูกคันมากก็ปลูกกินเอง อืม แซ่บ กินกับลาบกับก้อยอะ นี่ผักกระสังอ่ะ เข้ากันครับ เพิ่นว่าบ้านเดียวกัน เพิ่นก็เลยสิบ่เอาเงินนำ บ่ได้หรอกจ้ะแง่มันน่ะมันเมื่อย เนี่ย หายากเด้ มันมีขายเด้อไข่มดแดงอยู่ประจวบ ทางบ้านเขามันอาจจะมีอยู่ อืม พริกมาเผ็ดเผ็ดแบบพริกย้ายขัวฮะ มะพริกอัน ปลาแลโม่ กินดีมากเลย แซ่บ แซ่บ ข้าวแบบว่า นึ่งแล้วไหมไหม ใคร เขาจะว่าก้อยไข่มดแดงตอนนั้นเลยอะฝนมาพอดี ยุงกัดเนี่ย แซ่บหลายเด้อเนี่ย พอแล้ว จับพัน สำหรับวันนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณที่ชมกินแซ่บแบบนุชได้แต่เด้อหากกินบ่สุภาพกินหมูม้ำกับกราบขอโทษขออภัยจ้า